แล้วสวัสดีครับนะ ตอนนี้ก็สติแตกนะครับ สติแตกหลุด มีความกังวลนะครับ คนเรามันก็คิดแหละครับ ของมันก็ขายไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ อย่าคิดว่าจะเป็นแม่ค้า จะไม่จับจอบจับเสียม นี่นะคะ เราจะไม่จับจอบจับเสียมเหมือนเดิมแล้วค่ะ นะเออจะไม่จับจอบจับเสียมนะคะอยากได้รองเท้าบูทค่ะใครอยากได้จอบได้เสียมมาเอาเลยค่ะ นะ ไม่มีทางค่ะ ที่ไปจับจอบจับเสียมเหมือนเดิมค่ะ โอ้ยนะครับ ที่ขายขายของก็ขายบ่ได้บัดนี้พี่ระม่อมบัดดีครับ พี่รัตนาแม่น้อยป้าน้อยบัดดีครับ เพิ่นคิดว่าเพิ่นจะบ่ไปจับจอบจับเสียมคือเก่าโอ้ยครับ อืม คิดว่ามันจะขายดีตลอดไป เออ คิดว่ามันก็มีซ่านะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะอืม มันก็ซ่าลงซ่าลงแล้วบัดนี้ ไม่ใช่ว่าเขาจะมาซื้อบึ้มบั้มบึ้มบั้มบึ้มบั้มใช่ไหมนะเขาก็มาซื้อตอนเป็นกระแสตั้งแต่เริ่มแรกเริ่มต้น ใช่ไหมล่ะ พี่อมพรสวัสดีครับ มันไม่เหมือนเดิมไงทีนี้เงินหาก็หาไม่ได้ ดูแล้วสติแตกอีกเออนะ พี่วัชรา สติแตกจริงๆพี่ พี่สังเกตดูเลยครับ มีความกังวล แล้วก็มีความบิดสาริษยาคนทีนี้คำพูดคำจาชอบแซะเออเอาจะได้ไปเงินจะได้เงินกับบักไหล อืม จะได้เงินกับบักไหลทีนี้ ใครกันแน่นะครับ ไปขอไก่เกลี่ยโจทย์ไปขอไก่เกลี่ยทีนี้ โอ้ยตายแล้วทำเป็นพูดดี เออ ไปขอไก่เกลี่ยจะได้เงินกับบักไหล โอ้ยตายแล้วชีวิตอ่าแล้ว เอฟ ซี ก็รู้ความจริงทีนี้ แต่มึงไม่ทำทำให้มันถึงที่สุดไงอ่ามันเสียความรู้สึกไง เอฟ ซี เขาก็ถอยครับ นี่นะคะ เอฟ ซี คงเข้าใจค่ะ การที่ให้อภัยคนเป็นเป็นเรื่องที่ดีค่ะ นะคะนะ อืม ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่เคารพในการตัดสินใจของหนูค่ะ เงินก็เงิน เอฟ ซี ทีนี้ เป็นคนจ้างเป็นคนจ่ายให้ ค่าทนายค่านั่นค่านี่ เห็นไหมล่ะ สรุปแล้วตัวเองจะได้เงินมัน ช่างตั้มกาแฟอ่ะกาแฟสดร้อน ร้อนมาแล้วใช่ไหม ครับผมเออขอบพระคุณมากพี่ เห็นไหมครับ ตอนนี้สติแตก อืม สติแตกเหรอครับ พี่น้อง เอฟ ซี มันไม่เหมือนเดิมไงครับ ตัวเองทำตัวเองทั้งนั้นนี่แหละครับ บาปกรรมเวรทีนี้ แล้วทีนี้จะนอนไม่หลับได้ไหมเนี่ยเพื่อนฝูงก็ไม่มี เออยายปู้ก็ออกไปแล้วก็หาเขาว่าอะไรเป็นสายลับ อีตีนุกมูก็บอกว่าอะไรทีนี้ มันไม่ปกป้องโว้ย
แต่อันที่เด็ด
หน้าแม่เขาตี
ที่เด็ดที่สุดตอน
อืม
ที่กำจัดคนออกจากชีวิตตัวเองที่เด็ดที่สุดคือ
ใช่
ตอนที่กล่าวหาว่าอีบุญมมีเป็นชู้
ใช่ ใช่
กำจัดได้ทั้งสองคนก็คือสามีตัวเองแล้วก็เพื่อนด้วย
ใช่ อ่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวทีนี้
นั่นคือ เออนั่นคือเด็ดมาก
อ่า อันนั้นทั้งเพื่อนทั้งผัว <laughs> พันนี้ ทั้งเพื่อนทั้งผัวกำจัดออกไปจากชีวิตทีนี้เห็นไหมครับ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวอันนี้นะครับคือแผนการของเขา นะครับ จะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าทำแบบนี้ เพื่อต้องการแบบนี้มันบาปกรรมเวรครับ เห็นไหม ก็มันก็บาปไอ้หนุ่มคูโบต้าไงทีนี้ อืมคิดว่ามันจะไม่มีหนทางไปคิดว่ามันจะกินเหล้าเมายา แล้วอยากให้ เอฟ ซี เห็นว่าโอ้ยนี่ล่ะคะ สิ่งที่ฉันอยากเลิกกับมันก็เป็นแบบนี้ค่ะ
สมควรเลิกแล้วค่ะแบบนี้อะไรประมาณนี้อะนะ
อืม มันกินเหล้าเมายาค่ะนะเห็นไหมคะ เอฟ ซี ค่ะพฤติกรรมของมันนี่ใครจะไปอยู่กับมันได้ค่ะ เออมันก็จะเป็นแบบนั้นแต่มันไม่เป็นอย่างที่มันคิดทีนี้ นะ นะมันก็หาคงมาหาของมาขายมันก็อยู่กับพ่อกับแม่มันอยู่กับแม่มัน มันก็ไปกรีดยงกรีดยาง
มันก็อยู่ของมันได้อะ
มันก็อยู่ของมันได้ใช่ไหมล่ะ
รถมันกับมีขี้
ใช่รถมันก็มีขี่
อืม
นะครับ มันเป็นแบบนั้น หนึ่งนะครับเขาจะวางแผนมาแล้วเขาจะ ด้อยค่าคนดูถูกคน แต่ตัวเองเนี่ยนะโอ้ยน้ำเต็มแก้ว เนอะแต่ไม่ยอมรับฟังใคร ก็เหมือนโจโสก็เหมือนกันเห็นไหม อ่าเขามาตำหนิว่าเอออย่าไปกินอะไรอย่าไปดื่ม
ไม่ได้เขาไม่ได้ตำหนิเขามาเตือนเขามา
เออ แต่ก็ว่าบอกหันละ
ปรารถนาดีนั่นละ
ก็จะว่าจะไปชิแตกไรเหล่านะจะไปี
ก็อยาก อยากให้วางตัวดๆ
จะไปชิแตกไรเบียร์แล้วนะ
อืม
อืม เขาก็บอกแบบนี้ มันเป็นภาพพจน์ที่ไม่ดี
พี่วันใจบอกขนาดพี่มาอยู่ต่างประเทศหน้าร้อนยังปลูกพริกปลูกผักกินเอง
อืม ใช่
ไม่เคยลืมว่าตัวเองเกิดมาจากอาชีพอะไรเนาะอืม
อืม ใช่ ใช่หนึ่งนะครับ ถ้าคนเราเนาะมันรวยร้อยล้านพันล้านถ้าเรา อ่าคนรวยเขายิ่งประหยัดเขาไม่ลืมตัวเองเขาไม่ลืมกำพืชตัวเอง
ลืม ถ้าลืมการพืชเนาะ อืม
ใช่ ไม่ใช่ว่ารวยแล้วได้ดิบได้ดีเราไปอยู่
คนรวยจริงเขาไม่ได้ถือตัวเด้ออืมจริงนะ
ใช่ เออเราปลูกผักปลูกพืชอะไรกินแล้วเราทำแล้วเรามีความสุขไงพี่เข้าใจไหมพี่ เออเห็นบ่เอาไปปลูกทำไมแถวอันเขาปลูกฮอดบักแค่ดอกแค่เขาฮอดได้ขายพุ่นปลูกข่าปลูกตะไคร้พุ่นแห้งฮอดได้ขายพุ่นนั่น
ปลูกใบกะเพราบักพริกเนาะอืม
อืมแม่นครับพี่น้อง เอฟ ซี คนมาซื้อพุ่น
เห็นไหมอัน
นะครับอะไรก็ทุกอย่างก็เป็นเงินหมดแล้วนะครับเพราะว่าจะเป็นหัวเจียงไข่เพราะว่าจะเป็นนอกค่าโน
เห็นบอล สะใภ้เกาหลีน่ะเขาดังจะตายเขาปลูกผักขายนั่นน่ะ
เออ ใช่
อืม ดูอันคลิปเขาแต่ละคลิปโอ
นะครับ อืมมั้นเป็นแบบนั้นนะครับพี่น้อง
ย เป็น
เอฟ ซี
ล้านวิว
แม่นบอก
แสนวิวล้านวิว
มันอยู่กับคนนี่แหละถ้าเฮามันละมีซูซี่ละห้างละคนเฮาอันนี้ปัถาแต่เอาเงินแต่บริจาค
เขาเขาคนที่เขาอัน
อืม ใช่
มีเขาก็ยังไม่เห็นจะวางตัวอัน
แม่น
สูงสักหรือว่าเหนือคนอื่นเลย
ใช่ เขาไม่ได้ทำตัวเก่งไม่ได้ปากดีเขาไม่ได้ก่างนะคนที่เขารวยนะ
อืม
เขาอ่อนน้อมถ่อมตนครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละครับเขาถึงรวย อ่านะครับ อันนี้เนี่ยนะครับนกไม่มีขนคนไม่มีพวกมันจะใหญ่ได้เหรอครับมันใหญ่ไม่ได้ ใช่ไหมล่ะวิรัศมี สุนาดูสุนารีรวยแค่ไหน เขาก็ทำใช่ เขาทำตำน้ำพงน้ำพริกหนุนขายด้วยหนุน นะครับ อืม ขนาดอะไรครับเจ้า
ไม่ว่าเถอะขนาดนึ่งข้าวกินไม่ยังบ่เห็ดเนาะ
อืม ขนาดเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินผมก็ยังไปดำให้ดำหน้าผุนเพิ่นซ้ำไหน พี่น้อง เอฟ ซี แม่บ่ล่ะ อ่ากษัตริย์ของเรา
ในเมื่อเป็นคนของสังคมแล้วเป็นคนที่มีแสงมี
ใช่
power มี กระแส ก็สมควรที่จะทำตัวให้เป็นแบบอย่างเออบ่แม่นว่ามาเฮ็ดตัวกลางเฮ็ดตัว
ใช่
จังซี่ให้สังคมมัน
อืม
เห็นนะแหมเออเห็นบ่ดาราดาราเขาวางตัวเขารู้จักวางตัว
ใช่อืมใช่พี่ พี่พิรุธสวัสดีครับพี่มารศี
อันนี้ก็บ่บ่แม่นว่าสอนเด้ในเมื่อคุณน่ะเป็นเอ่อรู้ในสังคมอ่ะ
ใช่ อืม
ก็บอกว่าตัวเองฉลาดตัวเองรอบรู้รอบด้าน
อืม
ก็น่าจะเรียนรู้ว่า คนที่มีกระแสเขาวางตัวยังไงถึงจะอยู่ทนอยู่คงนานอยู่เออ
ใช่ จะทำยังไงให้คนรักเอาง่ายเลย
ใช่
ใช่ไหมพี่อรัญญาไม่มีใครช่วยเหลือตลอดไป มีทุกอย่างแล้วใช่ครับไม่มีใครช่วยเหลือใครตลอดชีวิตหรอกครับ หนึ่ง นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าเราต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับไม่ใช่ว่าให้เขาช่วยอย่างเดียว
สิ่งที่ตัวเองสิ่งที่ตัวเองอ้างให้คนอื่นช่วย
ใช่
ก็เริ่มออกออกจากชีวิตตัวเองไปเรื่อยๆอย่าง อย่างมีคนช่วยเมื่อก่อน ก็อ้างว่ามีแต่ครอบครัวมีแต่ให้ครอบครัวมีแต่ช่วยคนนั้นมีแต่ช่วยคนนี้เนี่ยอันนี้ก็คือตัดปัญหาไปแล้วว่าที่นี่สิเอาข้ออ้างอย่างมามามาให้เขาซอยบัดนี้เอออย่างอันนี้ตัวอย่างนะอืม มันนี่จิว่าว่าว่าเสียเสียนเสียนมันก็เกินเวลาแล้วไหมมันจะเสียไปตลอดชีวิตเลยไหมเออคนเสียเสียเส้นเสียเอ็นนี่มันจะยืนด้วยขาตัวเองไม่ได้เลยเหรอแมนบอเออแล้วก็มีในเรื่องของเลี้ยงเดี่ยวเหรอ
ใช่
อยู่ลำพังกับลูกสองคนเหรอเอาอันนี้มาเป็นข้อข้ออ้าง
ใช่
อืม มันก็ใช้ได้ไม่นาน
ไม่นาน
อืมนี่มา
ไม่ใช่ไม่ใช่เด็กเบเบาะใช่ไหม
อืมตอนนี้มาอ้างเรื่องอะไรเรื่องถูกกลั่นแกล้ง ถูกรังแกอันนี้เรื่องถูกรังแกนี่เห็นพูดมาตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่เกิดเรื่องใครไปรังแกเอาถามหน่อยมีแต่มีมีแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นมีแต่เกิดขึ้นเพราะเพราะปากตัวเอง
ใช่
เออ
ก็เพราะปากตัวเองนั่นแหละ
ที่บอกว่าถูกร้องเรียน มากมาย เรื่องถูกถูกร้องเรียนมากมายก็มีแค่สองเรื่องนี้นะตอนนี้นะณตอนนี้มีแค่สองเรื่อง
ใช่ เขาโดน
ที่คุณยังรับไม่ไหวเลย
เขาเยินโดน
คุณยังมามาตีโพยตีพายออกมาโวยวายว่าโดนรังแกโดนกลั่นแกล้ง
ใช่เขาโดนเยอะกว่านั้นเขายังไม่เอ่ยเลย
เออ
เขายังไม่ปีปากพูด